ป๋ายะจัดให้แนะนำฝูงรถทั้งโชว์รูมนะครับมื้อนี้เดี๋ยวสิพาเบิงไปว่ามีอีหยังแน่แล้วกันนะครับ อัปเดตแน่เพราะว่ารถหัวแต่จัดใหม่บ่ได้พาพี่น้องมาเบิงรถด้านล่างนี่หลายหลายเดือนแล้วนะครับ เพราะว่าบ่ค่อยมีเวลาเลย ช่วงนี้เดินทางกรุงเทพบ่อย เบิงคันแรกก่อนแล้วไป 1.9 Z ยกสูงนะครับ งวดผ่อน 6,000 7,000 โตโยต้าไฮลักซ์รีโว 4 ประตูนะครับ ปี 2018-19 นานี่ก็สิขายอยู่ประมาณ 500,000 ต้นๆนะครับ 500,000 ต้นๆ งวดผ่อนประมาณ 9,000 X Series Auto 4 ประตู ปี 2022-23 หน้าโตพี่กับผ่อนประมาณ 10,000 นะครับพี่น้องครับ LDA แคบยกสูงเกียร์ธรรมดา งวดผ่อน 9,000 10,000 พี่น้องจ๋า 1.9 นะครับ 1.9 ปี 2018-19 นานี่กะผ่อนอยู่ประมาณ9,000 10,000นะครับ 500,000 ต้นๆคือกันนะครับ เป็นตัวแข่งกับโตโยต้ารีโวนะครับ ตัวเตี้ยไม่ใช่ยีราฟแคะยกสูงออโต้นะครับ ตัวนี้เป็นยกสูง โหลดเตี้ยเป็นยีราฟแคะเกียร์ออโต้ ZP นะครับค่างวด 10,000 รถหัวเดียว 4 wheel นะครับ เครื่อง 3,000 นะ งวดผ่อน 10,000 ครับพี่น้องครับนะ 1.9 LDA นะ 1.9 LDA ปี 2021 สีเทาเมทัลลิก ค่างวด 10,000 บาท มิตซูบิชิไททันนะครับพี่น้องจ๋าโดนโดนเทือสีมีมาเกียร์ธรรมดา งวดผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 บาทครับผมนะ รถคันนี้รถของไฟแนนซ์โอ้ยขี่ไปชนไปแล้วพี่น้องครับ เอ้า ค่างวดเริ่มต้นผ่อนสบายสบายนะครับ พี่น้องอยากหาราคาประมาณใดแบบใดสามารถแจ้งมาได้เลยนะ เดี๋ยวป๋าสิพาไปเบิงนะครับ เริ่มต้นฟรีดาวน์ออกรถ0 บาท บัตรประชาชนใบเดียว อยู่หมองใดก็ซื้อได้ เหนือ อีสาน กลาง ใต้ ตะเวนออก ตะเวนตก ออกรถ0 บาทฟรีดาวน์สิเป็นพ่อค้าแม่ค้าชาวไร่ชาวนาชาวสวน ชาวเกษตรกร กรีดยงกรีดยางเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงยีราฟเลี้ยงไดโนเสาร์ค้าขายหาบเร่แผงลอย ตลาดนัดคลองถม ประมอประมง ทุกอาชีพออกรถ0 บาทฟรีดาวน์อยู่เหนือก็ซื้อได้ กลางซื้อได้ ใต้ซื้อได้ ซื้อได้หมดว่าแต่คิดพ้อกันอยากได้รถนำกัน เดี๋ยวป๋าจัดให้ FC ป๋ายะคอมเมนต์ให้กำลังใจกันพิมพ์คำว่าโคตรสุด โคตรสุด โคตรสุดป๋ายะใจดีป๋ายะขวัญใจคนจนป๋ายะของแท้ กดแชร์ไปพี่น้อง แก้ว